สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เรามาพูด สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เรามาพูดถึงการ ที่คนไทยอยู่ต่างประเทศนะคะ ตื่นเต้นดีใจนะคะ ที่จะได้กลับประเทศไทยโดยไม่ต้องกักตัวค่ะเพื่อนๆ ค่ะ ตอนนี้รัฐบาลก็ได้แถลงการแล้วนะคะ ประกาศออกมาว่าจะเปิดประเทศนะคะ วันที่หนึ่ง พฤศจิกายนนี้นะคะเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นยายแอ้วก็ดีใจมากเลยนะคะ ที่จะได้กลับบ้าน โดยไม่ต้องกักตัวนะคะ คือก็จะมีขั้นตอนที่ยังยุ่งยากอยู่นิดนึง แต่ก็ โอเคค่ะ ไม่ต้องกักตัวมันก็จะดีกว่านะคะ เพราะว่า เราไม่ต้องเลือกสายการบินนะคะ คือถ้าจะกักตัวกับรัฐบาลเราต้องไปสายการบินไทยอย่างเดียวนะคะเพื่อนๆ ค่ะ แต่บางทีมีตั๋วฟรีอยู่คือสายการบินของ บริติชนะคะ เพราะว่าเรามี point อยู่นั่นเองนะคะเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นยายแอฟจึงมา แชร์ความดีใจนะคะ <laughs> วันนี้ รายละเอียดก็มีอยู่ว่านะคะ คนที่ ฉีดวัคซีนครบแล้ว สองโดส สองเข็มนะคะ ก็มีสิทธิ์จะเดินทางกลับประเทศไทยได้นะคะ เพราะว่าตอนนี้รัฐบาลจะเริ่มเปิดประเทศเมื่อวันที่ที่หนึ่งพฤศจิกายนนะคะ มันก็จะหลงคิดสับสนในสมองเป็น November <laughs> ทำไมถึงนิ่งนาน เป็นเพราะว่าบางที อยู่เมืองนอกนานๆนะคะ มันสับสน คือสับสนภาษาอังกฤษภาษาไทยนี่แหละนะ เพราะว่าเราอยู่คนเดียวมันไม่ได้พูดภาษาไทยบ่อยนะคะ พูดกับลูกๆ พูดกับญาติพี่น้อง พูดทางโทรศัพท์แค่นั้นเองค่ะเพื่อนๆ ก็ขออภัยนะคะ ถ้าบางทีแอลอึ้งด้วยความตื่นเต้นนะคะ ก็รีบ ที่จะมาทำคลิปนะคะ ตื่นเช้ามาวันนี้เนี่ย รีบล้างหน้า ทาแป้ง แต่งตัวนะคะ ปกติแอลถ้าไม่ได้ออกไปทำงานหรือไม่ได้ไปที่ไหนก็จะ ก็จะไม่แต่งตัวไม่แต่งหน้านะคะ บางทีไม่ล้างหน้าจนถึงเย็นโน่นเนี่ยค่ะเพื่อนๆ แปรงฟันเฉยๆนะคะ นั่นนอกเรื่อง นอกเรื่องนิดหน่อยนะคะ ว่าจะมาพูดเรื่องรัฐบาลเปิดประเทศนะคะ เริ่ม วันที่หนึ่งพฤศจิกายนนี้แน่นอนนะคะ ในเทศกาล หน้าหน้าเทศกาลท่องเที่ยวนะคะสำหรับ ชาวต่างประเทศนะคะที่จะเดินทางไปเมืองไทย ก็จะเป็นช่วงนี้แหละค่ะเดือน ปกติเขาจะเริ่มเดินทางไป เดือนธันวานะคะถึง มกรากุมภานี่นะคะอากาศเมืองไทยกำลังดีๆนะคะและเมืองนอกเนี่ยกำลังหนาวค่ะ เพราะฉะนั้นรัฐบาลของพวกเราก็จึง ได้ดำเนินการเปิดประเทศนะคะหลายๆคนอาจจะค้านนะคะ แต่รัฐบาลท่านก็พูดมีเหตุผลนะคะ ก็เราต้องอยู่กับมันให้ได้นะคะโรคนี้ถือ เป็นโรคปกติ ก็ได้ค่ะแต่เราต้องดูแลรักษาสุขภาพของเรานะคะ ให้ดีนะคะ เวลาเรามีอะไรผิดปกติเราก็ต้องรีบไปหาหมอนะคะเพื่อนๆอย่านิ่งนอนใจนะคะเรื่องนี้นะ Yai L ก็รีบ มาพูดนะคะขนาดรีบนะคะเนี่ยจนกระทั่ง สามสี่โมงเย็นของ อังกฤษแล้วนะคะตอนนี้ เป็นความตื่นเต้นที่เก็บไว้ตั้งแต่เมื่อคืนนะคะทีแรกก็ดูข่าวของอมรินทร์นี่แหละค่ะ ดูข่าวของอมรินทร์แล้วก็ ไม่แน่ใจนะคะก็คลิกไปดูใน Google แล้วก็ดูอีกหลายๆช่องนะคะและก็ยิ่งมั่นใจนะคะว่าเป็นความจริง เมื่อ ตื่นเช้ามานะคะ ก็มี ข่าว <laughs> ในทุกช่องเลยค่ะที่พูดถึงเรื่องนี้นะคะก็เป็นอันว่าหลักการนะคะ ก็คือเราต้องมี วัคซีนนะคะฉีดวัคซีนครบสองเข็มแล้วนั่นเองนะคะ เราก็กลับเมืองไทยโดย ก่อนจะบินนะคะเราก็ต้องไปตรวจโควิด ให้ได้ใบรับรองแพทย์ซะก่อนนะคะ และเราก็จะ มีสิทธิ์บินไปถึงเมืองไทยก็ตรวจอีกครั้งหนึ่งนะคะ และหลังจากนั้นเราก็สามารถ ถ้าเราไม่ได้เป็น โรคอะไรนะคะไม่ได้เป็นโรคโควิดนะคะเราก็สามารถกลับบ้านได้เลยนะคะเพื่อนๆ เพราะฉะนั้น <laughs> เป็นความตื่นเต้นจนพูดไม่ถูกนะคะ <laughs> ก็รู้สึกว่า หลักการก็ดีนะคะ หลายๆฝ่ายอาจจะไม่ชอบนะคะแต่ก็ดีสำหรับเมืองไทยนะคะเพราะว่าก็จะได้มีการทำมาหากินกันตามปกตินะคะหลังจากที่ หลายเดือนผ่านมานะคะก็เหตุการณ์ไม่ปกติประชาชนก็ไม่มีเงินนะคะแล้วก็ไม่มีงานไม่ได้ทำงานนะคะตกงานไม่มีเงินก็ ต้องขอขอบคุณนะคะ ท่านนายกนะคะ ที่มีนโยบายที่จะเปิดประเทศนะคะคนไทยในต่างแดนก็จะได้กลับบ้านค่ะหลังจากที่ไม่ได้กลับมาหลายปีนะคะ ก็ ขอขอบคุณนะคะ รายละเอียดต่างๆนะคะ Yai L ก็ได้ไม่ได้พูดถึงนะคะ พูดถึงแค่ว่า รัฐบาลจะเปิดประเทศนะคะ แล้วก็มีหลักการยังไงที่จะได้ กลับไปนะคะ คือก็คือนั่นแหละ เราได้รับวัคซีนครบสองโดสนะคะ ฉีดวัคซีน ครบแล้วนะคะ เราก็มีสิทธิ์กลับบ้านนะคะ โดยการไปตรวจก่อนบินอีกนะคะ ก่อนที่เราจะขึ้นเครื่อง ขึ้นเครื่องนะคะ สี่สิบแปด ชั่วโมงนะคะ ก็ตามปกติก็ต้องไปตรวจอยู่แล้วนะคะ เอาใบรับรองแพทย์มา และเราก็บินค่ะ ไปถึงประเทศไทยก็ตรวจอีกครั้งหนึ่งนะคะ ตรวจเสร็จแล้วถ้าเราไม่ได้เป็นนะคะ เราก็ แยกย้ายกลับบ้านนะคะ ไปหาญาติพี่น้องของเราได้เลยนะคะ อันนี้ก็ไม่ได้ยุ่งยากเลยนะคะ แต่ถ้าให้กักตัวนั้นก็คือเป็นการยุ่งยากค่ะ ก็ รู้สึกว่า ขอบคุณนะคะ แต่คนที่อยู่ต่างชาตินะคะ เวลาไม่ได้กลับบ้านนานๆเนี่ย มีความยุ่งยากลำบากมาก บางทีก็กลับไม่ได้นะคะ และรายละเอียดนะคะ ก็ มีอยู่ทุกๆช่องนะคะ ช่องข่าวนะคะว่า มีประเทศไหนบ้างนะคะ คือประเทศที่มีความเสี่ยงน้อยนะคะ คือ สิบประเทศแรกนะคะ ก็ไปหาติดตามได้ในช่องข่าวต่างๆค่ะ วันนี้แอลแค่มาแจ้งข่าวว่า เรามีหวัง มีความหวังที่จะได้กลับบ้านนะคะ คนไทยในต่างประเทศนะคะ โดยที่รัฐบาลได้ แถลงการเปิดประเทศวันที่หนึ่ง พฤศจิกายนนี้นะคะ ก็รอรอกันค่ะนะคะ ตอนนี้ก็เตรียมตัวเตรียมใจรอมองหา ไฟล์นะคะ ที่จะบิน <laughs> กลับบ้านนะคะเพื่อนๆ โอเคค่ะ ก็มีข่าวดีแจ้งมาเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ เตรียมตัวกลับบ้านกันนะคะ